นะเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจึงจะให้สัญญาณระฆังแล้วก็พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต
เถรานุเถระ ทุกรูปไปพร้อมกันที่บริเวณด้านหน้าวัด แล้วเราจะเดินรับบิณฑบาตเข้ามา และสุดท้ายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมวชิรนิวิฐก็จะ รอตักบาตรกับคุณเจ้าทุกรูปที่ท่านจะนั่งที่จะได้มา น้อม มุทิตาสักการะกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา จริงๆแล้วคณะสงฆ์ในภาคอีสานคุณโยม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ของเราเนี่ยนับว่าเป็นพระเถระ ที่ เมื่อ
เสียอยู่ยิ้มไทยเอานี่ เสียอยู่ยิ้มนา คนไทย โอ้ย โอ้ย โอ้แม่ลูกหลานตะวันเลียงเพียงเขาให้ลุงหมอขอขมาไว้ ขออภัย ลูกกระโทษโปรดจงได้ละเวนเวนหายจงภายนี้นอกจากนี้คุณ อายุใส่แม่นไม่พึ่งพลังเสริมไม่แข็งแกร่ง พลังมีกำลังเก่งสุขภาพหลวงพ่อ ให้แข็งแรง ผลบุญแปลง ขอ
ท่านผู้ใหญ่และก็คณะที่เดินทางมาร่วม ในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีก็จะเตรียมความพร้อมในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เอาไว้เป็นอาจารยบูชาสมโภช สัญญาบัตรพัดยศพระราชาคณะชั้น
หลังมาเรือหน่อยคอยพี่หน้ามาเจอกันไม่จำได้ได้ไปเยี่ยม แวะหา ขอกราบลา เด้อท่านกรรมการและเด้อทุกทุกฝ่ายโบกมือบายงานเสร็จเรียบร้อยลูกหลานหน่อยกันสักลาอเนกว่าคาขอลาเมื่อก่อนขอจบบทกลอน
ในลำดับนี้ต่อไปเรียนเชิญศาสนพิธีกร
นังกัจฉามิ จามิ ตาติยัมปิพุทธังปัจจนาชีวิตังยาวนิพพานโต อาโนตัสสะโยวิยตัสสะสัตตุ ตาจรนังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังวะโต สัมมันตรายจะวินาศเมตุ ตาธรรมทันโนสยังสันตินิโยจโกจาสวากาตตัมมังวิธิตัง นะโมกะระตติเตนะเววิโหมิเอ เอมานะติเทวะสัตตมนุสาเวสุ เอมานะตินังนุสาเวสุ ปารานิมิตวัสวัตินังเทวานังสัตตัง
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวัง ตุมันเต ภวะ วันตรายโย สุขีติ อาติโย วิวันจันตุสัพพะโรโค วินัสตรายโย สุขี ติ กายุโก ภวสัพพิ